มดจิ๋วกับเต่าทองจอมเฉื่อย วันหนึ่ง มดจิ๋วขยันขันแข็ง เดินแบกข้าวโพดชิ้นโต ผ่านริมลำธาร แล้วเห็นเต่าทองนอนหงายหลังพิงหิน กำลังเคี้ยวใบไม้ เต่าทอง เธอเอาแต่นอนกินใบไม้อยู่อย่างนี้ ไม่ขยันทำงานบ้างหรอ มดจิ๋วถามแล้วสะบัดหนวดอย่างหมั่นไส้ เต่าทองยิ้มกว้าง ทำสิ ฉันกำลังฝึก การเคี้ยวยังมีความสุขอยู่ มดจิ๋วหัวเราะจนข้าวโพดเกือบหล่น โอ๊ย แล้วแบบนี้จะทันกินทันใช้ไหมล่ะ ฉันเร็วกว่าเธอตั้งเยอะ เต่าทองยักคิ้ว งั้นมาลองแข่งกันไหม ไปถึงต้นมะเดื่อข้างหน้า ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ มดจิ๋วรีบตกลง ง่ายมาก ฉันชนะอยู่แล้ว ทันทีที่เริ่มแข่ง มดจิ๋วพุ่งตัวเหมือนสายลม แต่อยู่ดีๆ ก็เจอขนมชิ้นหนึ่ง ตกอยู่บนทาง โอ้โอ ขนมหวาน ขอแวะกินหน่อยนะ เต่าทองยังคงเดินช้าเหมือนเดิม มองมดจิ๋วที่กำลังกินขนมพลางส่ายหัวเบาๆ ระหว่างทาง มดจิ๋วก็แวะทุกจุดที่มีอะไรน่าสนใจ ทั้งดอกไม้ ขนม และแมลงน่ารักน่ารักตัวเล็กๆ ในที่สุดมดจิ๋วก็มองเห็นต้นมะเดื่ออยู่ไกลๆ แต่ต้องหยุดอีกครั้งเมื่อเจอกองน้ำผึ้งหอมหวาน นี่มันโชคดีจริงๆ ฉันต้องลองชิม ขณะนั้นเต่าทองยังคงเดินเอื่อยๆ แต่ไม่หยุดพักเลย มาถึงต้นมะเดื่ออย่างสง่างาม เมื่อมดจิ๋วมาถึงก็พบว่าเต่าทองกำลังเอนตัวพิงต้นมะเดื่อ กินใบไม้อยู่เหมือนเดิม ฉันแพ้ได้ยังไง มดจิ๋วโวยวาย เพราะเธอมัวแต่แวะนั่นแวะนี่ไงล่ะ เต่าทองตอบอย่างใจเย็น บางทีความเร็วก็ไม่ได้สำคัญเสมอไป ถ้าเราไม่รู้ว่าจะมุ่งหน้าไปที่ไหน มดจิ๋วหัวเราะ จริงด้วย เอาละคราวนี้ฉันจะแข่งใหม่ แต่ก่อนอื่นขอกินน้ำผึ้งอีกหน่อยนะ กระต่ายกับนกจิ๋วตะลุยต้นไม้ลึกลับ เช้าวันหนึ่งในป่า กระต่ายกำลังกระโดดเล่นอย่างร่าเริง เจอต้นไม้ใหญ่แปลกๆ มีผลไม้เรืองแสง มันมองด้วยความตื่นเต้น โอ้โห ต้นไม้นี่แปลกจัง ผลไม้มันเรืองแสงได้ด้วย นกจิ๋วบินลงมาเกาะบนกิ่งไม้ นั่นไง ฉันบอกแล้วว่าป่านี้มีของแปลก เธอเคยเห็นต้นไม้พูดได้ไหมล่ะ กระต่ายทำตาโต ต้นไม้พูดได้ เธอพูดจริงหรอ ทันใดนั้น ต้นไม้ก็ส่งเสียงต่ำๆ ใครมายุ่งกับผลไม้ของข้า กระต่ายสะดุ้งเผ่นไปหลบหลังนกจิ๋ว โอ๊ย ต้นไม้พูดได้จริงๆ ทำไงดีเนี่ย นกจิ๋วยิ้ม ใจเย็นน่า ต้นไม้นี่ไม่ได้อันตรายหรอก แค่ห่วงของเฉยๆ รอลองพูดดีกับมันดูสิ เอ คุณต้นไม้ พวกเราแค่มาดูเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจจะยุ่งกับผลไม้ของคุณหรอกนะ นกจิ๋วพูดด้วยเสียงใส ต้นไม้เงียบไปสักพัก แล้วพูดเสียงนุ่มขึ้น ถ้าพวกเจ้าแค่มาดู ข้าก็ไม่ว่าอะไร แต่ระวังนะ ผลไม้นี่มีเวทมนต์ กระต่ายทำหน้าอยากรู้ เวทมนต์แบบไหนล่ะ มันจะเสกให้ฉันวิ่งได้เร็วกว่านี้ไหม นกจิ๋วหัวเราะ เธอนี่คิดแต่เรื่องวิ่ง ฉันว่ามันน่าจะทำอะไรได้สนุกกว่านั้นนะ ต้นไม้พูดต่อว่า ถ้ากล้าลองกินผลไม้ดู เจ้าจะได้พบเรื่องสนุกแน่ๆ แต่ต้องระวังนะ เพราะบางครั้งเวทมนต์ก็เล่นตลกได้ กระต่ายกับนกจิ๋วตัดสินใจลองกินผลไม้คนละลูก ทันทีที่ผลไม้เข้าปาก กระต่ายก็รู้สึกตัวเบาหวิว แล้วก็โดดทีเดียวลอยขึ้นไปติดยอดไม้ โอ้ยฉันลอย ฉันลอย นี่มันอะไรกันเนี่ย กระต่ายร้องลั่น ส่วนนกจิ๋วที่กินผลไม้กลับบินไม่ได้ แต่เปลี่ยนไปเดินตุกดิกแทน เฮ้ย ฉันกลายเป็นเหมือนกระต่ายไปแล้ว ทั้งสองหัวเราะกันยกใหญ่ แล้วช่วยกันหาทางแก้เวทมนต์ด้วยการพูดดีกับต้นไม้ ต้นไม้ยิ้มแล้วบอกว่า ข้าก็แค่อยากให้เจ้าทั้งสองสนุก และเรียนรู้ว่าความแตกต่างทำให้ชีวิตน่าสนใจไงล่ะ ควายขี้เกียจกับคุณตาใจดี ที่หมู่บ้านเล็กๆ มีควายตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าดำ มันเป็นควายของคุณตาใจดี ที่ใช้มันไถนาอยู่ทุกปี แต่ปีนี้เจ้าดำเริ่มเบื่อและขี้เกียจ เฮ้อ ไถนาทุกวัน เหนื่อยมาก อยากพักบ้างจัง คุณตาพูดปลอบ เจ้าดำ ถ้าเราไม่ไถนา เราก็จะไม่มีข้าวกินนะเอง แต่เจ้าดำทำเสียงคราง ให้ควายตัวอื่นไถเถอะ ข้าขี้เกียจ คุณตาไม่ได้ว่าอะไร แค่ยิ้มเล็กๆ เอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่อยากไถนา งั้นพรุ่งนี้ตาไปเชิญควายจากหมู่บ้านอื่นมาช่วยละกัน เจ้าดำตื่นเต้น ดีเลย ฉันจะได้นอนพัก วันรุ่งขึ้น คุณตาพาควายอีกตัวมา ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าทอง เป็นควายหนุ่มตัวเล็ก แต่ดูแข็งแรง เจ้าทองเริ่มลงแรงไถนาอย่างขยันขันแข็ง ทั้งๆที่ดินแข็งจนดูเหนื่อยแทน แต่เจ้าคำกลับนอนดูอย่างสบายใจ เจ้าทองนี่เก่งจริงๆ ขยันแบบนี้ ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว เจ้าดำพูดพร้อมหัวเราะเบาๆ หลังจากเจ้าทองไถนาเสร็จ คุณตาก็ชม เก่งจริงๆนะ เจ้าทอง เอ็งนี่ขยันและอดทนมากๆ แล้วลูบหัวเจ้าทองด้วยความรัก เจ้าดำเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เอ๊ะ ทำไมตาถึงดูรักเจ้าทองมากกว่าฉัน ถ้าตาไม่รักฉัน แล้วฉันจะเป็นยังไง วันรุ่งขึ้น เจ้าดำตัดสินใจเข้าไปคุยกับคุณตา ตา ให้ฉันกลับมาไถนาเถอะ ฉันรู้แล้วว่าความขี้เกียจไม่ดีเลย ฉันอยากช่วยตาเหมือนเดิม คุณตายิ้มกว้าง เอ็งกลับมาขยันแบบนี้ ตาก็ดีใจที่สุด ตาไม่เคยทิ้งเอ็งหรอก แค่อยากให้เอ็งรู้ว่าการทำงานหนักมันสำคัญแค่ไหน เหยี่ยวจอมขี้สงสัย กลางป่ากว้างใหญ่ เหยี่ยวจอมขี้สงสัยชื่อเจ้าปีกไว กำลังบินตรวจดูความเรียบร้อยอยู่บนท้องฟ้า จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังมาจากข้างล่าง เสียงอะไรน่ะ แปลกจัง เจ้าปีกไวพูดกับตัวเอง ก่อนจะร่อนลงมาบนต้นไม้เพื่อฟังเสียงใกล้ๆ เมื่อเข้าไปใกล้ เจ้าปีกไวเจอกระรอกน้อยตัวหนึ่ง กำลังกินผลไม้และทำหน้าตาไม่รู้เรื่อง เฮ้ย กระรอกน้อย เสียงแองแองที่ฉันได้ยินเป็นเธอหรือเปล่า กระรอกน้อยส่ายหัว เปล่า ฉันไม่ได้ส่งเสียงอะไรเลย อ๋อ หรืออาจจะเป็นเจ้านกแก้วที่อยู่หลังต้นไม้นั้นก็ได้นะ เจ้าปีกไวบินตามหานกแก้วสีสันสดใส เฮ้ย เจ้านกแก้ว เสียงแปลกๆนั่นใช่เธอไหม นกแก้วหัวเราะ ไม่ใช่ฉันหรอก แต่ฉันได้ยินเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเจ้าอึ่งอ่างที่บึงน้ำนู่นก็ได้ เจ้าปีกไวบินไปหาที่บึงน้ำ เจออึ่งอ่างร้องเพลงอยู่บนใบไม้ แอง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  เจ้าเองสินะ ที่ส่งเสียงประหลาดนั้น เจ้าปีกไวถามด้วยความดีใจที่เจอคำตอบ อึ่งอ่างหัวเราะเสียงดัง ใช่แล้ว ฉันกำลังร้องเพลงใหม่อยู่น่ะ เสียงเพราะไหม เอ่อ ก็เพี้ยนไปหน่อยนะ ฟังแล้วดูตลกดี เจ้าปีกไวพูดแล้วหัวเราะ หลังจากนั้น เจ้าปีกไวกับอึ่งอ่างก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน พวกมันมักจะนัดกันร้องเพลง และบินเล่นอยู่ในป่าด้วยกันอยู่เสมอ เสียงแปลกๆนี่แหละที่ทำให้เราได้เป็นเพื่อนกัน เจ้าปีกไวพูดพร้อมกับหัวเราะดังลั่น เรื่องลามีใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาและทุ่งหญ้า มีลาตัวหนึ่ง ชื่อลามีใจ ลามีใจเป็นลาที่มีนิสัยอยากรู้อยากเห็น ไม่ว่าใครจะทำอะไร เขาก็ชอบไปถามคำถามจนบางครั้งเพื่อนๆในหมู่บ้าน ก็หัวเราะกันเสียงดัง วันหนึ่ง ลามีใจเดินผ่านทุ่งนา เห็นชาวนากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว ลามีใจจึงเดินเข้าไปถามว่า คุณชาวนา ทำไมต้องโยนเม็ดข้าวลงในดินด้วยล่ะ ชาวนายิ้มและตอบว่า เพราะถ้าไม่ปลูกข้าว เราจะไม่มีข้าวกินไงล่ะ ลามีใจงงหนักกว่าเดิม แต่เมล็ดข้าวจะโตเป็นข้าวได้ยังไง ชาวนาตอบอย่างใจดี เดี๋ยวฝนตก แดดส่อง เมล็ดข้าวก็จะเติบโตเอง เธออดใจรอหน่อยนะ ลามีใจมองเมล็ดข้าวที่ถูกฝัง แล้วคิดในใจว่า ถ้าฉันรอดูทุกวัน คงเห็นมันเติบโตแน่ๆ ลามีใจตื่นแต่เช้า เดินไปที่ทุ่งนา แล้วนั่งมองเมล็ดข้าวในดิน เขามองมันทั้งวัน แต่ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นี่มันช้ามาก ลามีใจบ่น หรือชาวนาหลอกเรากันแน่ คืนนั้นลามีใจกลับไปนอนคิดหนัก เขาเริ่มสงสัยว่า บางทีข้าวอาจจะโตได้ช้าเกินไปสำหรับเขา วันรุ่งขึ้น ลามีใจมีไอเดีย เขาคิดว่า ถ้าเราช่วยดึงต้นข้าวให้ขึ้นมานิดหน่อย มันคงโตไวขึ้น เขาจึงใช้ฟันค่อยๆดึงต้นข้าวเล็กๆ ที่เริ่มงอกขึ้นจากดิน แต่แทนที่จะช่วย มันกลับทำให้ต้นข้าวขาดหายไป ชาวนาเดินมาเห็นเข้า พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ลามีใจ ข้าวต้องใช้เวลาโตเหมือนกับชีวิตของเรา ถ้าเร่งเกินไป สิ่งดีๆก็อาจจะพังหมดนะ หลังจากที่ได้ฟัง ลามีใจก็เริ่มเข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ต้องใช้เวลา เขาหยุดดึงต้นข้าว แล้วหันมาสนุกกับการเฝ้าดูสิ่งอื่นรอบตัว หลายเดือนผ่านไป ทุ่งนากลายเป็นทุ่งข้าวสีทอง ลามีใจยืนมองด้วยความภาคภูมิใจ ชาวนาเอ่ยขึ้นว่า เห็นไหมล่ะ ลามีใจ ถ้าเราอดทนรอ เราจะได้ผลลัพธ์ที่สวยงาม ลามีใจยิ้มอย่างสดใสแล้วพูดขึ้นว่า ฉันเข้าใจแล้วว่าการรอคอยก็เป็นความสุขได้ ถ้าเราใช้เวลานั้นอย่างมีความหมาย กวางเขาทองกับดอกไม้ป่า ในป่าลึกมีกวางเขาทองตัวหนึ่ง ที่มีเขาแวววาวงดงามที่สุดในฝูง กวางเขาทองภูมิใจในตัวของเขามาก และชอบอวดกับสัตว์อื่นๆว่า ดูสิ เขาของฉันสะท้อนแสงแดดเหมือนทองคำ ใครๆก็ต้องอิจฉา วันหนึ่ง กวางเขาทองเดินผ่านทุ่งดอกไม้ป่าสีสันสดใส เขาหยุดชื่นชมและพูดว่า ดอกไม้พวกนี้ก็สวยดีนะ แต่ไม่เท่าเขาของฉันหรอก ทันใดนั้นลมก็พัดแรง ดอกไม้ส่งเสียงกระซิบว่า เจ้ากวางเอ๋ย ความงามที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่คือการทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น กวางเขาทองงงกับคำพูดนั้น และเดินจากไปด้วยความสงสัย ระหว่างเดินเล่นในป่า กวางเขาทองหยุดดื่มน้ำที่ลำธารใส เมื่อมองเห็นเงาของตัวเองในน้ำ เขาก็ยิ่งหลงใหลในเขาที่งดงาม ใครจะมีเขาที่สวยเท่าฉันอีก กวางน้อยตัวหนึ่งเดินเข้ามาขอร้อง พี่กวางเขาทองคะ ช่วยพาฉันข้ามลำธารหน่อยได้ไหม น้ำเชี่ยวเกินไปสำหรับฉันมาก แต่กวางเขาทองปฏิเสธทันที ฉันไม่อยากให้เขาของฉันเปียกน้ำอ่ะ ลองไปหาต้นไม้อื่นเกาะดูเถอะ กวางน้อยเศร้าใจและเดินจากไป ขณะที่กวางเขาทองยังคงหลงไหลในเงาของตัวเอง วันหนึ่ง ขณะที่เขากวางทองกำลังเดินเข้าไปในป่าลึก เพื่อตามหาดอกไม้ป่าที่สวยที่สุด แต่กลับหลงทางและเผลอไปอยู่ใกล้บริเวณของเสือโคร่งผู้ดุร้าย เสือคำรามเสียงดัง เจ้ากวางตัวนี้น่ากินจริงๆ กวางเขาทองตกใจรีบวิ่งหนี แต่เขาของมันดันไปติดกับกิ่งไม้ใหญ่ เสือใกล้เข้ามาทุกที ในขณะที่เสือกำลังจะกระโจนใส่ กวางน้อยตัวเดิมที่เคยถูกปฏิเสธก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับฝูงกวางอีกหลายตัว มาเร็วพวกเราช่วยกันดันกิ่งไม้ออก เสือเห็นว่ามีฝูงสัตว์มากมายจึงล่าถอยไป กวางเขาทองรอดชีวิตด้วยความโล่งใจ หลังจากเหตุการณ์นั้น กวางเขาทองกลับมาที่ทุ่งดอกไม้ป่า เขาก็มองดอกไม้ที่เคยบอกว่า ความงามที่แท้จริงคือสิ่งที่ให้ผู้อื่น กวางเขาทองพูดกับตัวเองว่า ฉันเข้าใจแล้ว ดอกไม้ป่าไม่ได้งามเพราะสีสัน แต่เพราะมันเติมเต็มชีวิตสัตว์ในป่า เช่นเดียวกับฉัน หากฉันใช้เขานี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น มันจะมีคุณค่ามากกว่าการอวดความงาม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กวางเขาทองกลายเป็นกวางที่ใจกว้าง ช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นในป่า และเรียนรู้ว่าความงามที่แท้จริงคือการแบ่งปัน